มุณตอมเป็นตรงไหนครับเป็นทั่วตัวเลยค่ะทั้งตัวเลยผิวหน้าเอ่อยกเว้นหน้าแล้วก็ศีรษะค่ะไม่ค่อยขึ้นโอ้มันยังปลานีนะเนี่ย <laughs> เอาไว้หากินค่ะเออ <laughs> มันยังมีละเอาไว้ให้ดูหน้าดูหน่อยนะฮะหน้าไม่ขึ้นผมเอ่อหนังศีรษะศีรษะไม่ขึ้น,นแต่ถ้าขึ้นหนังศีรษะก็ไม่เยอะเหมือนที่ตัวลงมามันขึ้นเพราะอะไรตอนไหนยังไงขึ้น ตอนที่อายุยังยังสิบสิบสี่ได้อะค่ะตอนนั้นอาการเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มว่าเฮ้ยมันมันเป็นโรคสะเก็ดเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มแรกก็จะเป็นตุ่มอ่าเหมือนเป็นภูมิแพ้ทั่วไปอะค่ะเป็นตุ่มคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นปื้นหรือว่าเป็นเป็นตุ่มตุ่มเป็นปื้นเป็นเป็นตุ่มตุ่มขึ้นมาจุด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 ค่ะมันตุ่มคันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเสร็จแล้วมันก็เราก็คันอะเนาะแล้วก็เกาเกาเกาพอเกาไปปุ๊บมันก็แบบเหมือนเป็นหัวใสๆอะค่ะพอเป็นหัวใสปุ๊บสัักกพนึง สักสองสาวันได้ค่ะมันก็หัวมันเริ่มแตกออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นอ่าเป็นลอกเป็นสะเก็ดสะเก็ดนะคะอืมแล้วตอนนั้นทํายังไงฮะตอนนั้นก็ไม่ทํายังไงค่ะแบบรอให้มันหายเหมือนว่าเราเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นโรคสะเก็ดเงินน่คะทายาอะไรไหมฮะไม่ค่ะก็ปล่อยไว้เฉยๆพอพอพอมันแบบเหมือนมันหนาขึ้นนะคะเหมือนผิวมันลอกหนาขึ้นหนาขึ้นมันก็ขึ้นเป็นเต็มตัวทีนี้เราเริ่มตกใจแล้วเราก็เลยไปหาหมอครับค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าเป็นสะเก็ดเงิน อ๋อบอกเลยว่าเป็นสะเก็ดเงินอาจารย์ครับโรคสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรครับก็ส่วนใหญ่ก็มาจากทางกรรมพันธุ์น่นะฮะก็ไม่รู้ว่าบรรพบุรุษบางรายมีไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรืงกรรมพันธุ์นะฮะค่ะตั้งเท่าที่หนูโตมายังยังไม่เห็นผู้ใหญ่ที่เป็นอยู่แต่ว่าไม่เคยค่ะไม่เคยสืบดูไม่ชอบโลกนี้ก็เลยไม่เคยไม่สืบแต่ว่าเท่าที่เห็นนะคะก็คือ พ่อแม่ปู่ย่าที่เห็นนะคะไม่มีใครเป็นแต่อาจจะแบบว่าก่อนหน้านั้นทวดอะไรอย่างเงี้ยเป็นก็ได้หนูไม่แน่ใจบางทีถ้าเป็นเนี่ยอาจจะเป็นไม่เยอะก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะคะหรือบางทีเป็นก็ไม่ได้บอกกด้วยบางทีเป็นก็ไม่ได้บอกสมัยแต่ก่อนเราก็ไม่รู้ว่ามีโรคอะไรพวกนี้อยู่นะคะนี้คุณต้นถามถึงสาเหตุก็คือกรรมพันธุ์หนึ่งละอ่ะแล้วมันก็อาจจะมีอย่างอื่นที่แบบ รับมลพิษแล้วก็ทําให้ยีนมันเปลี่ยนไปหรือกลายพันธุ์ไปครับแล้วมันก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้นะคะใช่ค่ะอย่างหนูหนูก็ได้รับสารเคมีโดยตรงอะนะคะมันก็เลยทําให้กระตุ้นได้แบบว่าเป็นเด็กโดนเหรอโดนค่ะตอนเป็นเด็กคือลําบากเหมือนเด็กต่างจังหวัดทั่วไปก็ไปทํางานรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วไปโดนสารเคมีอะไรฮะเอ่อน่าจะเป็นยาฆ่าหญ้าอ๋อเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเขาฉีดเวลาไปพ่นยาฆาหญาใช่เราก็ไปเดินตามเราอาจจะโดนตรงนั้นช่วยกระตุ้นด้วยหนูคิดว่านะเป็นเยอะมากเป,เ,ปเป็นไปได้ใช่ไหมครับอาจารย์คือถ้าสมมุติว่ามันมียีนที่กลายพันธุ์ไปแล้วก็ก่อให้เกิดอาการอะไรพวกนี้มาเนี่ยนะฮะเขาพบว่ามันจะมีการสร้างตัว T helper cell เนี่ย Th เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็เซลล์พวกนี้จะไปจะไปอยู่ตามผิวหนังนะฮะ ถ้าเป็นตัว TSH ที่ไปก็มีอยู่3ตัวก็คือ TSH TSH สและ TSH สิ TSH กับ TSH สเนี่ยก็จะหลังสารพวก TSH ก็หลัง tumor necrosis factor เนาะ<ม> TNF อ่า h อลฟแล้วก็ <Is. S 2> ตัว TSH สก็หลัง interleukin หซึ่ง2ตัวนี้ก่อให้เกิดการอักเสบขึ้น TS เอ17ก็หลังอินเตอร์ลิวคิน17กับอินเตอร์ลิวคิน22ซึ่ง2ตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังเนี่ยแบ่งตัวเร็วขึ้นนะมันก็มันก็จะมีทั้งการอักเสบมีการทั้งผิวหนังลอกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใหญ่ขึ้นค่ะแล้วมันก็อาจจะลามขึ้นไปเรื่อยๆนะครแล้วก็มันก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมด้วยนะฮะถ้าอากาศเย็นชื้นหนาวอะไรพวกนี้มันก็จะกำเริบขึ้นมา เป็นไหมครับเป็นค่ะอ๋อชื้นๆยิ่งลามใหญ่เลยชื้นๆอากาศหนาวแล้วก็ถ้าร้อนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคืออากาศที่แปรปรวนรุนแรงใช่ไหมอจารอันนี้ก็เป็นไปตามอากาศแล้วก็เป็นไปตามอาหารด้วยอารมณ์ด้วยอารมณ์ด้วยหลายอย่างค่ะค่ะมันจะกําเริบขึ้นมาเมื่อมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงหรือทานอาหารบางอย่างที่พวกหมักดองพวก ที่มีแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกำเริบขึ้นมาแป้งสาลีจากบะหมี่ขิงสำเร็จรูปอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมฮะเป็นไหมฮะของคุณตอมก็เป็นเป็นค่ะแล้วลามไปจนถึงแค่ไหนยังไงฮะลามไปทั้งตัวเลยค่ะแล้วก็แบบลอกทั้งตัวขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่นเลยอ่ะพอหนังเราลอกเนี่ยมันก็จะไปกองตามพื้นเต็มไปหมดเลยเหมือนเป็นสเก็ตสเก็ตเลยใช่ค่มนหีมะตกนะฮะประมาณนั้นหนูว่าแสบไม่คันไม่คันมากค่ะถ้าเกิดว่าอากาศเย็นเนี่ยมันจะ แผลมันจะตึงอะคะ่ะพอตึงเสร็จมันก็จะคันพอคันเสร็จมันก็จะเจ็บคือแบบทรมานนะคะแล้วอยู่ได้ยังไงฮะจากก็ต้อง<ล>ทนกับมันมีอะไรบรรเทาไหมานะทายาหรือว่าเอาครีมออ่าคุณหมอบอกว่าให้ทาเป็นพวกออยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นน้ํามันทาให้มันแบบไม่ไม่ผิวเราตึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ถามคุณหมอ,อว่ามียารักษาไหมคุณหมอก็ให้ทานยากดภูมิคุ้มกันนะคะ ซึ่งหนูทานมาตั้งแต่เด็กจนวันหนึ่งมาอ่านหนังสือคุณช่างคุณสมเจอข้อมูลเรื่องของผลิตภัณฑ์บิมใช่แล้วยังไงฮะเริ่มต้นลองเลยยังค่ะก็มันก็คิดในใจว่ามันมันช่วยได้จริงเหรอ,อเออช่างมันเถอะปล่อยมันไปก,ก็เขาก็ซื้อมาใหม่เราก็ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยพอทีนี้เราก็มันนึกว่าดูหลายครั้งและลองก็ลองตัวอื่นมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะลอง,ลองตัวนี้สักตั้งหนึ่งแล้วกันเนาะเอาว,วะแล,วแล้วก็มันเป็นอาหารเสริมที่สกัดจากธรรมชาตินะครับผลข้างเคียงมันก็ หนูว่าน้อยนะคือน่าจะไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายใช่ค่ะอ่ะเริ่มลองทานสีอะไรฮะสีส้มค่ะบีมสีส้มเป็นแคปซูลสีส้มเลยนะฮะแล้วก็เป็นน้ำมังคุดอาจารย์ครับสีส้มทํามาจากอะไรครับก็ห้าตัวนี่ครับมังคุดกระดมตัวเหลืองฝรั่งบบกตัวเดียวกันเลยแต่สกัดต่างกันสลัสกัดต่างกันเพื่อให้ตอบรับกับอาการที่มันสร้าง T s 1 7เยอะเกินไป นะครับอ๋อนี่เน้นไปที่ t s 17สเจ็ดเลยฮะผมกลับมาสนับสนุนข้อความที่อาจารย์นำไพยพูดครับตอนต้นสเก็ดเงินเป็นอาการหนึ่งของกรรมพันธุ์เพียงแต่แสดงออกมากหรือน้อยนะครับแล้วแต่ว่าคนที่อยู่ในระกูลนั้นสัมผัสกับอะไรมากเกินไปครับเบาหวานข้อเข่าเสื่อมสเก็ดเงินล้วนเป็นอาการ แพ้ภูมิตัวเองทั้งนั้นนะฮะในเชิงภูมิคุ้มกันวิยาก็เกิดขึ้นจากการหลั่งสารที่มากเกินไปของเม็ดเลือดขาวที่ตามปุติมันจะไปสร้างภูมิต้านทานกับร่างกายแต่ถ้ามากเกินไปก็เกิดการแพ้ภูมิตัวเองครับเม็ดเลือดขาวที่มากเกินไปก็คือทเอสหนึ 1, ่งทเสทเส1 7 <17. S 2> ตัวใดตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปมันก็เกิดการแพ้ภูมิตัวเองครับ อาการเหล่านี้มันเชื่อว่าคงจะเป็นกรรมพันธ์คนในตระกูลอาจลูกอาจจะเป็นสะเก็ดเงินแต่กลับไปที่พ่อแม่เราจะไม่เห็นคนเป็นสะเก็ดเงินเลยอ,อาจจะเป็นคนมีมีคนในตระกูลเป็นโรคเบาหวานอีกคนเป็นข้อเสื่อมนะครับทั้งสองอาการเนี่ยไม่ว่าเบาหวานข้อเสื่อมก็เกิดขึ้นจากการหลั่งสารไม็ดเลือดขาวที่ไม่ควรจะหลั่งเยอะเกินไปนะครับก็เหมือนกับ คีสสิบเของของคนที่เป็นสะเก็ดเงินทีนี้คนบังเอิญคนที่มาเป็นสะเก็ดเงินก็เนื่องจากว่าในภาวะสิ่งแวดล้อมที่เขาสัมผัสต่างจากตระกูลคนอื่นๆในตระกูลก็ไปกระตุ้นให้เกิดปัญหาที่ผิวหนังนะฮะหรือแม้กระทั่งอาหารที่กินนะครับเช่นกินกลูเตนมากเกินไปอ่เช่นถั่วมีเหลืองมีเหลืองเยอะเกินไปกินโอ๊กกินรามากไปนะฮะ กินขนมปังมากไปนะโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าอันเนี้ยพวกเนี้ยมันก็จะไปกระตุ้นให้เกิดสะเก็ดเงินนะครับ mm hmm. เด็กคนหนึ่งอยู่ในเมืองไทยอาจจะไม่เป็นสะเก็ดเงินแต่มีกรรมาพันธุ์นั้นอยู่อยู่ในเมืองไทยแต่ไปพันที่ลอนดอน oh. ก็จะเกิดเป็นสะเก็ดเงินขึ้นมานะฮ oh. ะสาเหตุก็เพราะอะไรไปอยู่ลอนดอนอากาศมันมันทึมๆมันชื้นแล้วก็กินขนมปังตลอด uh huh. อ่ากินข้าวผลิตจากข้าวสาลีตลอดอาการก็เป็นขึ้นมา โดยที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ถ้ากลับไปดูปู่ย่าตายายจะมีอาการแพ้ภูมิตัวเองไม่ว่าเป็นข้เอเขา่าเสื่อม,มหรือเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เด็กคนเดียวกันเนี่ยพอกลับมาเมืองไทยอาการดีขึ้น uh huh. อาการดีขึ้นแต่ก็ยังเป็นอยู่เพราะมันเป็นไปแล้วมันก็ดีมันก็เป็นน้อยลงนะครับ,รบเนื่องจากภาวะอากาศเนี่ยมันไม่รุนแรงเหมือนกับในลอนดอนแล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลดกินขนมปังลง เขาอาการก็จะดีขึ้นเองอนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาถึงตรงนี้ว่าการแพ้ภูมิตัวเองมันเกี่ยวข้องกันนะฮะไม่ว่าข้อเข่าเสือเอ่อมเบาหวาน,าวานสเก็ดเงินม,มันเกิดขึ้นจากการหลั่งสารในร่างกายของเราผมไม่ได้ข่าวมันมากไปแล้วก็โจมตีตัวเราเองนะครับขึ้นอยู่กับภาวะสิ่งแวดล้อมที่เราแต่ละคนในตระกูลนั้นไปสัมผัสนะคนที่มีอยู่ในตระกูลนี้เกิดไปกินน้ําตาลมาก อาก็เป็นเบาหวานเพราะมีภูมิกรรมพันธุ์ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับคนที่เกิดไปออกน้ําหนักตัวเยอะ,อะ,อะจะเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับอันนี้เป็นเป็นธรรมดาเป็นเรื่องที่ภาวะของภูมิคุ้มกันวิยามันมันเริ่มบ่งบอกลักษณะอย่างนี้อย่างของน้องเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยไม่มีทางหรอกที่เป็นข้อเข่าเสื่อมนะ เพราะว่ามันก็เลยมาออกสเก็ต็ออกมาที่สเก็ตเงินนะครับเนื่องจากว่าไปเจอเข้าในเหตุการณ์ในบางอย่างในชีวิตน่ะอย่างที่เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าไปเจออะไรที่ผิวหนัแล้ก็ออกมาตรงนั้นทีนี้สิ่งที่ทําให้ดีขึ้นคือแคปซูลสีส้มและน้ําบางคุดด้วยใช่ไหมใช่ครับนะตัวที่าจะทําให้ดีที่สุดทําได้ดีที่สุดน่ะนะครับคือน้ําบางคุดนะครับผมให้ดูนิดหนึ่งน้ำบางคุดเนี่ยถ้าเราดื่มวันละซองเป็นเวลา15วัน รเราจะพบว่ามันมีการสร้าง t-regulator อร์นะฮะเอ้คอลัมน์สุดท้ายนะครับนะประการแรกผมไปทีละคอลัมน์แล้วกันนะฮะทางซ้ายนะฮะที่เป็น TH1 นะฮะเอ่อจะพบว่าสีส้มเนี่ยมันระดับต่ำกว่าสีน้ำเงินสีน้ำเงินก็เป็นคนที่ดื่มน้ำนะฮะวันละหนึ่งซองหมายความว่าคือเป็นยาหลอกเป็นยาหลอกนะฮะดื่มน้ำอาจจะมากกว่านั้น แตสส่สีส้มก็คือคนที่ดื่มน้ำาังคุดของเรารวันละหนึ่งซองแล้ววัดที่ส5้าเราเจาะไม่เลยกขาออกมาเราจะพบว่าทีเอสหนึ่งมันลดลงนะครับลดลงพอมาดูทีเอสสองครับลดลงมากกว่าลดลงชัดเจนมากเลยนะมเมื่อเปลี่ยนเพืยอนคนกินน้านะครับเพราะฉะนั้นทีเอสสองมันลดลงมากแล้วก็ลดลงมากกว่าทีเอสหนึ่งนะครับภาวะที่ทีเอสสองลดลงเนี่ยมันก็นลดอาการ ภูมิแพ้และการแพ้ภูมิเตือนที่เกิดขึ้นจาก t s 2มากเกินไปนะครับแล้วต่อมาครับเราก็จะมี t s 17นะฮะ t s 17มันลดลงครึ่งหนึ่งเลยอืมไอตัวนี้ตัวสําคัญตัวที่ไปกระตุ้นให้มีการผัดผิวเร็วขึ้นนะครับพอลดลงตรงนี้อาการแพ้ภูมิเนื้อก็ลดลงนะฮะไออาการของสเก็ดเงินก็จะลดลงอย่างดีมากแล้วทั้งหมดก็เกิดขึ้นเนื่องจาก การเพิ่มขึ้นของ T-Regulator อภูมิคุ้มกันวิยาบอกว่าไอทีเรกูลเอเตตัวเนี้ยไม่ได้ขาวตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ควบคุมไม่ให้ t s เอ s 2 t s ท่ 2, <S 2> ทีสร้างมากเกินไปนะครับเพราะนั้นเมื่อมี T-Regulator เพิ่มมากขึ t ้นในลักษณะที่สมดุลอย่างนี้จะแก้ไขอาการแพ้ภูมิตัวเองได้ครอบจักรวานครอ,อบจักรวานที่สำคัญที่สุดครับในการทำตรงเนี้ลดลงของทีเอแล้วก็ทีเเนี่ย ต้องมีภาวะที่ทําให้ TS 1ยังเด่นกว่า TS 2อยู่นะฮะภาวะหน TS 1มันเด่นกว่า TS 2คือมากกว่า TS 2เนี่ยนะครับลักษณะอย่างนี้ในเชิงภูมิคุ้มการวิทยาว่าเกิดภาวะภูมิต้านทานเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอ,อกและมะเร็งนะครับเราอาจจะลด TS 2ได้โดยตรงครับแต่ถ้ามันไปลด TS 1ด้วย มันไม่ค่ยดีไม่มีผลครับเราต้องลดทั้ง ts หและ ts สแต่ลด ts สให้มากกว่า ts หครับนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้คนที่มีอาการแพ้ภูมิด้วยเนื่องจาก ts หนึเยอะไปก็ดี ts สอเยอะไปก็ดี ts สิบเยอะไปก็ดีก็จะสามารถที่จะดูแลได้นะครับส่วนแคปซูลที่พูดถึงนะครับข้อมูลของเราแม้ว่าเราจะไม่มีการเจาะในคนที่กินแคปซูลสิบาวันแต่เรามีวิธีการสกัดสารให้ออกนิ์กลุ่มหนึงซึ่ง เรารู้อยู่แล้วผมรู้อยู่แล้วมันเป็นสารกลุ่มที่จะเป็นวัคี TS17 นะฮะเมื่อเสริมกับน้ำมังคุดมังคจาออกฤทธิ์ได้ดีมากสาหรับคนที่ปนแพ้ภูมิตัวเองแล้วก็ออกไปที่สเก็ดเงินและคนที่เป็นเสเก็ดเงินผิดพธุ์ที่ดูดีที่สุดที่อยากจะแนะนําให้ใช้เลยก็คือครีมครีมที่เราทําขึ้นมาทุกรายจะชอบใจมากมะะแต่ว่ามันไม่จะไมรักษาที่ต้นเหตุนะฮะก็ค,คือทําให้อาการอักเสบเนี่ยอาการ ลำคานเนี่ยจะหายไปอย่างรวดเร็ว uh huh. ะะเพราะฉะนั้นก็กต้องใช้ควบคู่กัน